สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกร การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปากหลังเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2568 แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีมังกรครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังเดือนมีนาคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงปักหลังเดือนมีนาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่2ดาบ สัญลักษณ์รูปดาบตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น เป็นปัญหาและอุปสรรคของชีวิตนั่นเองนะครับไพ่สองดาบนั้นถ้าเป็นปัญหาอุปสรรคก็หมายความว่ากับคนรักคู่รักคนที่อยู่ใกล้ตัวกัน มีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันในลักษณะแบบนี้ หรือว่าไพ่ใบนี้ให้ระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของมีคมบาดมีดบาดในลักษณะแบบนี้ หรือว่าเดินไปก็ไปเตะขาเก้าอี้เตะขาโต๊ะทำให้เกิดบาดเจ็บที่เท้าในลักษณะแบบนี้นั่นเอง แต่ว่าเป็นการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับไพ่สองดาบนั้นหมายถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร ตัวท่านเองนั้นจะมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารกับผู้คนที่อยู่แดนไกล หรือไม่คนที่ทำงานใดๆนะครับผมผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียล คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายในการขายสินค้า ผ่านสื่อออนไลน์มีการไลฟ์สดขายสินค้า คนที่เป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในลักษณะแบบนี้บางทีคลิปของท่านที่โพสต์ไปนั้นด้วยระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วัน มียอดวิวเป็นแสนเป็นล้านหรือว่าหลายๆล้าน ตัวท่านเองนั้นจะมีชื่อเสียงแล้วล่ะ ประกอบกับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Sun ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นจะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับไปทั่วในลักษณะแบบนี้ ถือว่าเป็นไพ่ที่มีทั้งด้านดีและก็ไม่ดีนั่นเองสำหรับไพ่สองดาบนะครับ ชาวราศีมังกรครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีคนที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยจริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งในการตรวจเช็คดวงชะตาเพราะว่าในช่วงปีใหม่ไทยเนี่ยดวงชะตาของคนเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยเช่นกันสนใจแล้วก็ให้รีบติดต่อเข้ามาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโชคมีลาภไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินหรือว่ามีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับแม้กระทั่งเรื่องของสภาพจิตใจด้วยหากในช่วงที่ผ่านมาผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นมีความเครียดบางท่านนั้นถึงขนาดที่ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องของความรักมันมีปัญหาไปหมดแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงปากหลังเดือนมีนาคมนั้นจิตใจของท่านจะเริ่มโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นก็หมายความว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นมันมีทางออกมีทางแก้ไขที่ดีนั่นเองส่วนผู้ที่เกิดราศีมังกรท่านใดเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บออดๆแอดๆรักษาไม่หายสักทีพอเข้ามาสู่ในช่วงปากหลังเดือนมีนาคมนั้นร่างกายของท่านจะเริ่มทุเลาเบาลงแล้วก็ร่างกายของท่านนั้นจะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่าเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาหรือแม้กระทั่งคนปกติธรรมดาตัวท่านเองนั้นจะได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับมากๆอย่างนี้เป็นต้น คนที่เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงนะครับคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนที่เป็น TikToker คนที่เป็นยูทูบเบอร์บางทีตัวท่านเองนั้นก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะอยู่แล้วแต่ว่าเข้ามาสู่ในช่วงปากหลังเดือนมีนาคมนั้นไม่ว่าจะเป็นผลงานจากตัวท่านหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ในตัวท่านเองนั้นรวมไปถึงคนที่ทำคลิปต่างๆนะครับจะได้รับความนิยมกลายเป็นกระแสโด่งดังอย่างนี้เป็นต้นคนที่เป็นดาราเป็นนักร้องก็จะมีงานโชว์ตรงโชว์ตัวนะครับแล้วก็มีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะฮะคนที่เป็น TikToker ยูทูบเบอร์ในลักษณะแบบนี้ก็จะมีงานรีวิวสินค้าต่างๆเข้ามาแน่นเอียดจริงๆเลยทีเดียวนะครับจะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีชื่อเสียงมากๆนั่นเองอย่างที่ผมพูดไปว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชไพ่ใบนี้ผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงปากหลังเดือนมีนาคมนั้นผู้หลักผู้ใหญ่จะรักใคร่เมตตาเอ็นดูจะส่งเสริมตัวท่านนั่นเองจะทำให้การงานของท่านนั้นมีความเจริญก้าวหน้าคนที่ทำงานอยู่ในแวดวงการศึกษาเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลงานด้านนี้จะได้รับการส่งเสริมดีมากๆเลยนะครับหรือว่าคนที่ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์ก็จะโดดเด่นมากเช่นกันผู้ที่เกิดราศีมังกรอย่างเช่นคนที่เปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ทั้งหลายให้เช่าวัตถุมงคลให้เช่าพระให้เช่าเครื่องรางของขลังในลักษณะแบบนี้ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านจะดีมากๆคนที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสมุดปากกาดินสอหรือว่าจะเป็นพวกแท็บเล็ตนะครับพวกคอมพิวเตอร์ต่างๆอะไรที่ใช้ในการศึกษาจะดีพวกชุดนักเรียนลูกเสือเนตรนารีรวมไปถึงพวกชุดนักศึกษาต่างๆนั้นก็จะขายดีนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชและไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงปากหลังเดือนมีนาคมนั้นจะได้มีโอกาสทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนนั้น ก็อาจจะมีโอกาสได้ทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน บางท่านสนใจเกี่ยวกับธรรมะ สนใจเกี่ยวกับการฝึกจิตนั่งสมาธิ หรือว่าบางท่านนั้นพอมีเวลาก็คือไปยังสถานปฏิบัติธรรมใกล้บ้านในลักษณะแบบนี้ ถือว่าเป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น ส่วนบางท่านนั้นจะได้ไปร่วมงานบุญงานบวชนะครับ งานมงคลทั้งหลายในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 นี้คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิ ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งความโดดเด่น ไพ่ที่ดีที่สุดของผู้ชาย หรือว่าไพ่ที่มีความโดดเด่นมากที่สุดของผู้ชายเลยก็ว่าได้ ถ้ามีไพ่ใบนี้ดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น จะพุ่งทะยานอย่างแน่นอนนะครับ ตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่าทำงานรับราชการ ผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมดีมากๆ มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น มีอำนาจมีบารมี มีลูกน้องบริวารเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเมืองก็จะดีนะฮะสำหรับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิตัวท่านเองนั้นไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติ มีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่จะได้ตำแหน่งสำคัญทางการเมือง คนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาทำงานอยู่ในภาคเอกชนก็มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่ง บางคนนี่ขึ้นมาจากพนักงานปฏิบัติการธรรมดา มาเป็นหัวหน้างาน มาเป็นผู้จัดการ มาเป็นทางด้านของผู้บริหารระดับสูง มีการปรับรายได้ปรับเงินเดือนปรับสวัสดิการใหม่ๆ อย่างนี้เป็นต้นส่วนคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายถ้าหากว่ามีไพ่ The Emperor ก็หมายความว่าจะขายดี ยอดขายต่างๆนั้นจะพุ่งพรวดอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่โดดเด่นจริงๆนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิคนที่ทำงานรับราชการที่มียศมีตำแหน่งมีโอกาสมากเลยนะครับคนที่เป็นตำรวจเป็นทหารจะได้เป็นนายพันนายพลอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นคุณผู้หญิงที่เกิดราศีมังกรถ้าหากว่ามีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิดวงการงานของท่านนั้นก็จะมีความโดดเด่นไม่แพ้ผู้ชายจริงๆนะครับถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นถ้าเป็นเรื่องการงาน ดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น ดวงของท่านไม่ใช่ดวงลูกน้อง แต่ว่าเป็นดวงเจ้านายนั่นเองนะครับ คราวนี้มาพูดถึงลูกน้องบริวารกันบ้างไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุป นี่คือไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วย ลูกน้องของท่านนั้นจะแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งนั้นจะว่านอนสอนง่ายซื่อสัตย์ไว้ใจได้นะครับช่วยงานท่านได้เป็นอย่างดีลูกก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีลูก2คน คนหนึ่งนั้นจะน่ารักมาก พ่อแม่บอกอะไรก็เชื่อฟัง แล้วก็ในช่วงนี้ปิดภาคเรียนอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ได้เกเรไม่ได้สร้างปัญหาอะไรต่างๆนะฮะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจ แต่ลูกอีกคนหนึ่งของท่านนั้นถ้าหากว่ามีไพ่ Page of Swords หรือว่าไพ่เด็กถือดาบก็หมายความว่าในช่วงปิดภาคเรียนแบบนี้เนี่ยเวลาว่างเยอะบางทีตัวเขาเองนั้นไม่รู้จะทำอะไร อาจจะไปคบเพื่อนนะครับคบฝูงในลักษณะแบบนี้ไปทำอะไรที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจอย่างนี้ก็ได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับจะสังเกตดูได้ว่าในช่วงปิดภาคเรียนเดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยอากาศมันร้อนเด็กๆจะไปเล่นน้ำกัน คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูแลด้วยนะครับถ้าหากว่าหมู่บ้านของท่านชุมชนของท่านอยู่ใกล้แหล่งน้ำจะมีข่าวว่าเด็กๆนั้นจมน้ำเสียชีวิตบ่อยนะครับในช่วงนี้ฉะนั้นต้องดูแลกันหน่อยนะครับ ไพ่ใบนี้บางทีลูกๆของท่านนั้นอาจจะแยกตัวออกไปหรือว่าอยู่ห่างไกลกับพ่อแม่ในลักษณะแบบนี้อาจจะไปศึกษาต่อไปอยู่ที่หอหรือว่าเรียนจบแล้วนะครับอาจจะไปหางานทำอยู่ที่จังหวัดไกลๆคืออยู่ห่างไกลจากพ่อแม่หรือว่าบางท่านนั้นลูกๆแต่งงานก็แยกครอบครัวออกไปอยู่ห่างไกลจากพ่อแม่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าหากว่าเป็นบุตรบริวารลูกน้องของท่านอีกกลุ่มหนึ่งนั้นก็หมายความว่าเมื่อมอบหมายงานไปแล้วก็ต้องติดตามหน่อยนะครับบางทีนะฮะตัวท่านเองนั้นให้อิสระมากจนเกินไปอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งตัดสินใจทำอะไรโดยพลการให้ระวังด้วยนะครับว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นจะเดือดร้อนเพราะลูกน้องนั่นเองไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งก็คือว่าบุตรบริวารเป็นพิษนั่นเองนะครับต้องระมัดระวังส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่7นี่คือไพ่6ไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าบางสิ่งบางอย่างผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วอาจจะไม่ละเอียดพอไพ่ใบนี้กำลังจะมาเตือนท่านว่าคิดจะทำสิ่งใดก็ตามแต่ในช่วงของเดือนมีนาคมนั้นต้องระมัดระวังคิดให้ละเอียดรอบคอบคิดให้รอบด้านก่อนนะครับอย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าตามกระแสในลักษณะแบบนี้ถ้าตัวเราเองไม่รอบคอบระวังไว้ด้วยว่าจะตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้มันจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อผู้ที่เกิดราศีมังกรที่ทำงานรับราชการมีโอกาสเจริญก้าวหน้าแล้วก็คนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้าเช่นกันนะครับคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่โดดเด่นเพียงแต่ว่าในการที่จะตัดสินใจคิดจะทำอะไรในช่วงของปักหลังเดือนมีนาคมนั้นต้องใจเย็นๆคิดให้ละเอียดรอบคอบช้าๆได้พระเล่มงามนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่3นี่คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้าชาวราศีมังกรท่านใดที่จะไปพูดคุยต่อรองเจรจาเรื่องใดๆก็ตามแต่ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะเจรจาประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีดีเข้าคนได้ง่ายตัวท่านเองนั้นจะมีโอกาสได้พบปะกับผู้คนมากมายแต่ว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นเป็นคนที่เข้าคนได้ง่ายคบได้หลากหลายตั้งแต่ขอทานยันรัฐมนตรีเลยอย่างนี้เป็นต้น งานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นฝ่ายขายการเป็นเซลล์นะครับตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จเมื่อไป present งานไปนำเสนองานจะได้ลูกค้าใหม่ๆคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยจะขายดิบขายดีมือเป็นระวิงเลยนะครับจนไม่มีเวลาเป็นของตัวเองตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้พบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้จะต้องระมัดระวังหน่อยก็คือตำแหน่งที่4นี่คือไพ่5ดาบไพ่5ดาบนั้นให้ระวังว่าจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเช่นทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่รักหรือไม่ก็คือเพื่อนร่วมงานเพราะว่าตัวท่านเองนั้นบางทีนี่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนอาจจะหลงตัวเองนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่เอาแต่ใจตัวเองถ้าทำงานร่วมกับคนหมู่มากเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่ามันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ค่อนข้างยากหน่อยนะครับตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่าเอาแต่ใจตัวเองเอาแต่ความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ ให้ระวังว่าจะวงแตกนั่นเองนะครับฉะนั้นการทำงานร่วมกับคนหมู่มากควรที่จะให้ทุกคนนั้นได้มีส่วนร่วมเปิดรับฟังความคิดเห็นเขาหน่อยให้เขาได้แสดงความคิดเห็นบ้างบางทีความคิดเห็นของคนอื่นนั้นเขาอาจจะดีกว่าเราก็ได้เราก็มีโอกาสที่จะเลือกเฟ้นสิ่งที่ดีที่สุดนำไปใช้และจะก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวท่านในที่สุดนั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีมังกรกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากหลังของเดือนมีนาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่เดอะซันอย่างที่ผมพูดไปว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ที่ให้โชคให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องทองก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้อะไรมาแบบฟลุกๆเช่นการค้าการขายอยู่ๆก็ขายดิบขายดีมีออเดอร์ต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายหรือไม่ตัวท่านเองนั้นอาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชบางทีโชคลาภที่ผู้ที่เกิดราศีมังกรจะได้มาจากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะได้มาจากความฝันฝันเห็นตัวเลขแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ในลักษณะแบบนี้ถูกอย่างนี้เป็นต้นเป็นอานิสงส์บุญเก่าที่ตัวท่านเองนั้นได้สั่งสมมานานอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ตัวท่านเองนั้นจะได้เงินได้ทรัพย์จะได้มาจากไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิก็หมายความว่าอาจจะมีการปรับตำแหน่งใหม่นะครับได้มีการปรับเงินเดือนปรับรายได้ปรับสวัสดิการใหม่ในลักษณะแบบนี้หรือว่าได้มาจากธุรกิจการค้าการขายมันดีขึ้นมากๆอย่างนี้เป็นต้นก็ได้นี่คือการเงินการทองของผู้ที่เกิดราศีมังกรที่จะเข้ามาในช่วงปากหลังของเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีมังกรกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปากหลังของเดือนมีนาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่สามถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่2ไพ่สามถ้วยนั้นก็หมายความว่าความรักของท่านจะสมหวังคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่สักทีคนที่คบกันมานานแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันส่วนคนรักคู่รักชาวราศีมังกรที่แต่งงานนานแล้วอยากจะได้บุตรอยากจะได้ทายาทถ้าหากว่ามีไพ่สามถ้วยก็หมายความว่าจะได้รับข่าวดีครอบครัวของท่านนั้นจะเป็นครอบครัวที่สุขสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกแล้วก็ไพ่สามถ้วยนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นจะได้รวมญาติจัดงานฉลองรื่นเริงมีการรวมญาติพบปะสังสรรค์นานๆทีจะได้มีโอกาสทานข้าวทานปลากับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนพ้องในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ใบนี้นะครับ ส่วนไพ่เดอะซันนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เจอคู่เจอแฟนคู่หรือว่าแฟนของท่านที่จะเข้ามา1จะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดี2จะเป็นคนที่มีชื่อเสียง3จะเป็นคนที่มีฐานะดีพึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิคนรักคู่รักของท่านนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งหรือว่าเป็นคนที่มีบารมีกว้างขวางในลักษณะแบบนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยนะครับส่วนไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชคนรักคู่รักของท่านนั้นบางทีอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุต่างกันค่อนข้างเยอะ5ปี7ปี10ปีหรือไม่อายุใกล้เคียงกันแต่ว่ามีความคิดความอ่านมีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าท่านมากๆอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรักของผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่1ก็คือไพ่2ดาบนั่นเอง ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นด้านไม่ดีก็คือจะทะเลาะกันบ่อยผู้ที่เกิดราศีมังกรบางท่านอาจจะบอกว่าแหมคนเราเป็นผัวเมียกันยังไงมันก็มีปากมีเสียงก็คือลิ้นกับฟันนั่นเองแต่ในช่วงของปลายเดือนมีนาคมถ้ามีไพ่2ดาบก็หมายความว่ามันจะทะเลาะกันมากขึ้นถี่ขึ้นนั่นเองนะครับความเห็นต่างหรือว่าความคิดความอ่านไม่ตรงกันในลักษณะแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่4นี่คือไพ่5ดาบไพ่5ดาบก็หมายความว่าจะมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งกันถ้าหากคนใดคนหนึ่งนั้นก็คือไม่ยอมกันในลักษณะแบบนี้เอาแต่ใจตัวเองนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าไม่ฟังกันถ้าเป็นแบบนี้มันยิ่งจะทะเลาะกันแรงนั่นเองแต่ว่าไม่ถึงขนาดที่มีการเลิกราหย่าร้างกันหรอกนะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะรำคาญใจเท่านั้นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงปากหลังเดือนมีนาคมโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีมังกรทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ